เอาย่อยแต่สิเฮ็ดกันโลดพอบ่อยากเป็นภาพที่บาดใจ ไอ้ส่งอีสานมันเอาผู้แอลสาเด้อสำบายดีขึ้นสวรรค์สันใดน้องในเด้อยามเธอมีเพื่อนหัวน้องแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้ากอดแลง เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบาเงินหน้าตากะลอมาหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บ้างบางเงินเสียงเขากลัวเดินกะเลยแปลง เงินอายบ่นาหน้าตาบ่ผ่านมันหลังบ่ใจบ่มีอีหยังให้เราใจที่เขาจะว่าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงที่ตาเขาสิสอดแจ้งที่เราจะไม่แสลงใจ เจ็บที่มีแห้งเจ็บแบบนี้อย่าลืมไปได้ขึ้นสวรรค์สันใดอายแน่เด้อยามเธอมีคืนหัวอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจ้า หาแต่แนวไม่หัวเนาะ พ่อเมีย เห็นน้องบ่จังบ่ ขึ้นฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะเว้าเงินหาหน้าตากะลอมาหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บ้างแต่เงินที่เขากว่าเดินกันเลยแฟน เงินไอ้บ่หน้าตาบ่ผ่านมาหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจที่เขาจะว่าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงที่เราเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกีตาร์เจ้าสิสอดแจ้งที่เราจะไม่แสลงใจ เจ็บที่มีแห้งเจ็บแบบนี้อย่าลืมไอ้รถอยู่สวรรค์สันใจไอ้เด้อยังเธอมีแห้งเป็นหอดไอ้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ขอบคุณค่ะพี่ ลูกสะก่อน
ว่าท่านเบิร์ดดี ยังอีกอยุติ
อีกเพลงหนึ่ง
เอาอีกเพียงหนึ่งกันอดเอาเด้อเข็มเอ้ย
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าต้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
เมื่อหลังบอกพ่อเอาแดนเซอร์มานำเด้อ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจหนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเงินบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากไม่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ อีกเพลงเดียวพ่อทนเอา อีกเพลงเดียว เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเอานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เอ๊ะเอ๊ะ เสียงว่าว่าสวดๆค่ะ ตบมือให้พ่อเกียมได้จ้า
บ่เป็นหยังดอก พ่อภูมิใจที่จะยืนเต้นน้ำลูก เออ
พ่อยังมีแฮงอยู่บอ
โอ้ย
เออ
ลาบอกแล้วว่าให้เอาได้เซอร์มานำเป็นได้บัดเทือนี่
นี่ดิ เอาเรามานำแล้วพอ
กำตกที่พ่อผู้เดียว
พ่อเอาเรามานำแต่เราบ่เต้นแล้วไปเป็น เอ็มจี
แล้ว
ซี
เอ็มจี
หือ
บอแมน เอ็ม จีบอแมนรถ
โอเอ็มซี
บอต้องขับเด้อบอต้อง
พ่อยัง
พอแล้ว
เออพ่อไปก่อนเด้อสัน
ไปใส่ อยู่นี่ละเออ
เอาอยู่กับอยู่สัน
อยู่น้ำกันนี่ละ
อยู่นำกันอยู่นำกันนะจ๊ะอ่ะช่วงนี้ค่ะใครอยากได้รางวัลมาเลย ของรางวัลกล่องรางวัลเดี๋ยวเชิญ สาวน้อยของเราขึ้นสู่ด้านบนเวทีขอบคุณพ่อเข็มพ่อเข็มอยู่ด้วยกันก่อน
ขอบคุณครับครับ เอา
อย่าเพิ่งไปไหน
ขอบคุณว่าแม่นสิให้ลงอยู่น้ำกันก่อนพะนะ
บออยู่นำกันก่อนอยู่หล่อๆตรงนี้
เอาอยู่สันอยู่
อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวช่วงนี้ น้องจะจับแจกรางวัล สามรางวัลเป็นรางวัลเงินสด หนึ่งพัน บาทสองรางวัลและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหนึ่งรางวัลแล้วหลังจากน้องจับแจกเสร็จค่ะ น้องเบนจะขออนุญาตเป็นตัวแทนจับแจกอีกหลากหลายรางวัลเลยอ่า เดี๋ยวให้พ่อเข็มจับด้วยหลังจากนี้สักนิดหนึ่ง อ่า มีการล็อกรางวัลนะคะ
ช่วง ช่วงที่น้องเอ่อถ่ายรูปขออนุญาตจับก่อนได้ไหมครับ
จับอะหยังจ้า
ฮะ
จับอะหยังจ้า
จับรางวัล
พ่อเข้ม
ครับ พอจับรางวัลถามไหม
ทำงานอย่านอกเรื่องงาน
ครับ ครับครับ
พ่อลูก สายฮา
โอ้ได้ครับ
เอาจับมือก่อนเอออ๋อจะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้
มา อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะคะ ระหว่างนี้พ่อเข็มจับก่อนไหม
ได้ครับได้ขนาดเห็นบ่ไอ้จับก่อน
ให้พ่อเข็มจับก่อนเนาะ
อันจับนี่จับหยังก่อนฮะ
จับ
ให้
จับรางวัล
จับรางวัล
ครับจับรางวัล
หือ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาใช่ไหมครับ
เด็กแดงสิบรางวัลค่ะ
ไอ้ที่ผมโยนแจกเมื่อกี้ใช่ไหมอืม
แมน สิบตัวสิบรางวัล
ทีนี้พี่น้องก็ไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวผมจะจับให้เออ
จับรางวัล